เพื่อนๆวันนี้คุณพ่อมาสอนน้องแคปตันนะครับ อ่านแบบเรียนกอไก่อนุบาลกันพร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปเลย นี่นะครับกอไก่หนังสือเล่มนี้คุณพ่อเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเลย เอาเริ่มอ่านกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ใน เล้า เอาเปิด ขอขวดของ
เรา
เราคอควายเข้านา
กกาก้าวนากกา
คอคนขึงขัง
กุงของ
คอละคังข้างฝา
ข้า กา
งองู
ง
ู
ใจ
ใจ
กล้า
กล้า จอจานใช้
ที
ดี ชอ
ดิงจี
ชิงตี
เรา
ดัง ชอช้างวิ่ง หนี อ้าว ซอโซ่ล่ามที ชอกอเชอคู่คู่อะไรครับ คู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพัน ตอปะตักหุนหัน ถอฐานเข้ามา ลอง ทอนางมนโทหน้าหน้าอะไรครับ หน้าขาว ต่อผู้เฒ่าเดิน ย่อง นอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ต่อเต่าหลังตุง ถอถุงแบก ขน ทอทหารอด อดอะไรครับ อดทน ทอธงคนนิยม นอหนูผักไฟ บอไม้ไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ มาแล้วมาแล้วรอเรือพายไป ลอลิงไต่ ลาว วอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงา สบฤษีหนวด ยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกอะไรครับ
ตาโต
ตาโตโหมาช่วยตัวสุดท้ายพอดีเลยนะครับอ่ะคุณพ่อสอนอ่านทุกคืนนะครับ เรามาอ่านหนังสือแบบเรียนกอไก่ของเด็กอนุบาลกันนะครับ จากเล่มนี้เลย โอเคครับไปแล้ว บายบาย